สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย เรื่องสรุปคำนาม มาตรฐานและตัวชี้วัด ท สี่จุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ ก่อนอื่น ท่องบทวันทาครูโยก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนประนมมือให้เรียบร้อยเลย และกล่าวตามคุณครู กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัฐ และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เรามากระตุ้นสมองด้วยกิจกรรมปลุกสมองกันเลย เอ วันนี้จะมีเกมอะไรนะ วันนี้ครูโยขอนำเสนอเกม ดอกไม้อะไร ดอกไม้อะไรนั่นเอง กติกาก็คือมีอยู่ว่า หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตรูปที่กำหนดแล้วเลือกว่าคือดอกไม้อะไรให้ถูกต้อง สอง ตอบถูกได้หนึ่งคะแนน ส่วนถ้านักเรียนตอบผิดก็ไม่ได้คะแนน สาม บันทึกคะแนนลงในสมุด เกมดอกไม้อะไรมีทั้งหมดห้าข้อ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมสมุดมาเลย แล้วก็เขียนหัวข้อว่าเกมดอกไม้อะไร และเขียนจำนวนข้อ หนึ่งถึงห้า ถ้าพร้อมแล้วไปที่ข้อหนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตรูปดอกไม้ ข้อที่หนึ่ง ดอกโลหิตแห่งหัวใจ ข้อที่สอง ดอกหัวใจบริสุทธิ์ จับเวลา คำตอบก็คือตอบข้อที่หนึ่งดอกโลหิตแห่งหัวใจ สำหรับบางคนที่ไม่รู้ว่าดอกนี้มีลักษณะอย่างไรนักเรียนก็อาจจะเดาก็ได้เพราะว่าดอกเนี่ยเป็นดอกสีแดงแล้วก็มีลักษณะเป็นหัวใจโลหิตนั้นแปลว่าเลือดเลือดก็คือสีแดงนักเรียนถ้าใครเดาตอบข้อหนึ่งถูกก็ถือว่าเก่งมากๆเลยได้หนึ่งคะแนนต่อไปไปที่ข้อสองให้นักเรียนสังเกตรูปนะว่าดอกนี้ลักษณะคล้ายกับอะไร ข้อหนึ่งดอกปักษาสวรรค์ข้อสองดอกสกุณาชมจันทร์ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา คำตอบก็คือดอกปักษาสวรรค์นั่นเองลักษณะคล้ายนกนักเรียนปักสีปักษาสกุณาก็แปลว่านกเห็นไหมอันนี้คือเป็นนกที่โบยบินจะไปสวงสวรรค์โดยประมาณนะจ๊ะเลยตอบข้อหนึ่งนะอ่าต่อไปเป็นข้อที่สาม ข้อที่สามเออนี่คือดอกอะไรขาวๆอมชมพู ข้อหนึ่งดอกไฮเดรนเยีย ข้อสองดอกซากุระจับเวลา ครูโยหวังว่านักเรียนทุกคนต้องตอบถูกนะจ๊ะก็คือดอกซากุระนั่นเองเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆเลยที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะอ่าต่อไปข้อที่สี่ เฮ้ยครูโยดอกอะไรหนูไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็เดาลูกอ่ะข้อที่หนึ่งดอกกระดังงา ข้อที่สองดอกกระทิงจับเวลา เฉลย ตอบข้อสองคือดอกกระทิงนั่นเองเนาะดอกนี้อาจจะหายากนะจ๊ะใครตอบถูกก็ได้หนึ่งคะแนนไปเลยนะต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้าย ดอกอะไรเอ่ยข้อหนึ่งดอกแก้วเจ้าจอม ข้อสองดอกเปลวสุริยัน จับเวลา เฉลยคือ ตอบข้อสองนั่นเองคือดอกเปลวสุริยันนักเรียนดูลักษณะดอกนะลูกนะก็จะเป็นอะไรลูกมีสีเหมือนเปลวคือเปลวไฟสุริยันคือดวงอาทิตย์นั่นเองส่วนใครตอบดอกแก้วเจ้าจอมนักเรียนจำมาไว้นะว่าดอกแก้วส่วนใหญ่ก็จะมีสีขาวนั่นเองข้อนี้เราสามารถตัดช้อยได้เลยนะอ่ารวมคะแนน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดีกว่ารวมคะแนนอ่ะใครได้กี่คะแนนเอ่ย นักเรียนคนใดที่ตอบคำถามถูกต้องทั้งห้าข้อนะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะจ๊ะส่วนนักเรียนที่ยังตอบไม่ถูกก็ครั้งหน้าก็มาปลุกสมองกันใหม่นะไม่เป็นไรนะจ๊ะ ต่อไป นักเรียนก่อนอื่นเลยนะก่อนที่จะสรุปคำนามคุณครูก็ขอขอบคุณนะจ๊ะจากเพจเรียนไทยบายครูตูนนะเพราะว่าวันนี้ครูโยได้นำสไลด์จากเพจของเรียนไทยบายครูตูนเนี่ยเอานำมาใช้เพราะว่าเป็นสไลด์ PowerPoint ที่ดีมากๆเลยแล้วก็ครบทุกเอ่อกระบวนความรู้ครบทุกเนื้อหาสาระนะจ๊ะก็ขอบคุณในเพจเรียนไทยบายครูตูนมาณโอกาสนี้ด้วยนะจ๊ะ อ่าเราเริ่มกันเลยคำนามอ่าหลายคนยังเฮ้ยครูขา หนูเรียนมาห้าแล้วค่ะเอ้ยหนูยังจำไม่ได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวครูโยจะสรุปให้ฟังนะจ๊ะคำนามคืออะไรคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั้งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนักเรียนบางคนสงสัยว่าครูขารูปธรรมคืออะไรก็คือจับต้องได้อะลูกแต่ถ้านามธรรมก็คือจับต้องไม่ได้นะจ๊ะแบ่งออกเป็นทั้งหมดก็คือห้าชนิดด้วยกันพูดอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างด่วนเลยอ่ะแรปตามครูโยนะสามัญนามวิสามัญนามสมุหนามลักษณะนามอาการนามนักเรียนจำได้ไหมสามัญนามก็คือคำนามสามัญ วิสามัญนามก็คือคำนามวิสามัญนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในส่วนของห้าชนิดของคำนามกันนะจ๊ะอ่ะเริ่มที่สามัญนามหรือหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกว่าคำนามสามัญก็ได้นะจ๊ะคือ คือคำนามทั่วไป นะจ๊ะคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ทั่วๆไป โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น เด็ก นักเรียน ครู พระ แม่ค้า แมว ไก่ กวาง นก หมู โต๊ะ ดินสอ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ วัด เขื่อน โรงเรียน บ้าน ร้านค้า ตลาด ห้องน้ำ จังหวัด ประเทศ และอื่นๆ ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นในภาพก็มีอะไรลูก ก็มีเริ่มจากซ้ายไปขวานะจ๊ะ ก็มีแตงโม หมอ ผึ้ง ข้าว โรงเรียน แล้วก็วัดนั่นเอง อ่ะ เรามาเป็นภาษาอังกฤษบ้างพอดีสไลด์นี้ครูโยพอจะได้นะ แตงโมภาษาอังกฤษก็ watermelon นะจ๊ะ หมอก็ doctor นะจ๊ะ ผึ้งก็ bee ข้าวก็ rice โรงเรียนก็ school แล้วก็วัดก็ temple นั่นเอง อ่ะ รู้กันแล้วว่าสามัญนาม คืออะไรก็คือทั่วๆไป ไม่เจาะจง ไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง ต่อไปชนิดที่สองก็คือวิสามานยนาม หรือเรียกว่าคำนามวิสามานหรือคำนามชี้เฉพาะเจาะจง ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เช่น ชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อจังหวัด ชื่อวรรณคดีไทย ชื่อถนน และอื่นๆ ตัวอย่างนะจ๊ะ เห็นไหมในรูป โอ้โห น้องสาวฝาแฝดของครูโยเลยก็คือลิซ่าแบ็คพิงนั่นเอง เห็นไหม ต่อไปภาพที่สองก็คือดอยอินทนนท์ เพราะว่าเจาะจงชื่อไงลูก ต่อไปสามก็คือเป็นชื่อจังหวัดก็คือพระนครศรีอยุธยา แล้วก็สี่ก็คือเป็นรูปของทศกัณฐ์นะ เป็นตัวละครในวรรณคดีไทยนั่นเอง อ่ะ ถ้าครูโยสมมุติว่าครูขาเราชื่ออำเภอได้ไหมคะ ได้ลูก ชื่อถนนได้ลูก ชื่อครูชื่อคนก็ได้ เช่น อ่ะ คุณครูโยใช่ไหม ก็ชื่อคุณครูธนินรัตน์กฤษฉันทัศน์ศิริวิสารสุวรรณ ก็เป็นวิสามัญนามนะจ๊ะ อย่าง อ่า เช่นชื่อโรงเรียนก็ได้โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะ หรือแม้แต่นอกโลกก็ได้นะ บางคนบอกว่าไม่ได้ ได้ลูก โลกดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ได้ทั้งหมด เพราะว่าเจาะจงหรือชี้เฉพาะนั่นเองนะ อ่ะ ต่อไป คำนามชนิดที่สามเรามาถึงสมุหนามหรือคำนามบอกหมวดหมู่หรือกลุ่มนะจ๊ะคือคำนามที่บอกลักษณะของคนสัตว์ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รวมเป็นหมวดหมู่หรือเป็นกลุ่มกลุ่ม ซึ่งต้องวางอยู่หน้าคำนามย้ำวางอยู่หน้าคำนามย้ำย้ำย้ำวางอยู่หน้าคำนามเช่น โขลงช้างนักเรียนสังเกตตัวอักษรสีแดงที่อยู่ข้างหน้านะโขลงช้างฝูงปลาคณะลิเก วงดนตรี กองทหารกองมะม่วงช่อดอกไม้สมาคมครูกลุ่มนักเรียนพวกเราคณะรัฐมนตรีและอื่นๆตัวอย่างอ่ะนักเรียนดูรูปเลยเป็น fish ค่ะลูกเป็น fish ก็คือฝูงปลานั่นเองอ่ะต่อไปเป็น flowers ก็คือ flower นะ flower ก็คือช่อดอกไม้เห็นไหมมีการรวมกันนะจ๊ะต่อไปเอ่อทหารรวมกันเป็นกองทหารสุดท้ายก็คือคนเล่นดนตรีหลายคนรวมกันแล้วก็จะเรียกว่าวงดนตรีนั่นเองนักเรียนยังจำข้อสังเกตที่ครูโยให้จำได้ไหมอ่าถ้า อยู่หน้าคือสมุที่ครูโยให้ท่องหน้าสมุหน้าสมุหน้าสมุก็คือสมุหนามถ้าไปอยู่ด้านหลังก็จะเป็นหลังลักหลังลักหลังลักก็จะเป็นลักษณะนามนั่นเองนะอ่าต่อไป เป็นคำนามชนิดที่สี่ก็คือลักษณะนาม คือคำนามที่บอกลักษณะของนามที่อยู่ข้างหน้าซึ่งจะตามหลังคำนามหรือ จำนวน เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นอ่ะเรามาดูตัวอย่าง กระเป๋าหนึ่งใบ นกตัวนี้ รถหนึ่งคันนาฬิกาหนึ่งเรือนดินสอสองแท่งเป็นต้นอ่ะนักเรียนลองสังเกตที่โยให้ท่องเห็นไหมลูกก็คือหลังลักหลังลักก็คือย่อมาจากลักษณะนามเพราะว่าก็จะเป็นอยู่ข้างหลังเห็นไหมลูกก็จะอยู่ข้างหลังก็คือเพื่อให้มีลักษณะที่ชัดเจนอ่ะนักเรียนครูโยขอถามมีลักษณะนามของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนตามบริบทจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างคือ elephant ก็คือช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอ้นะนักเรียนถ้าเป็นช้างบ้านมีคนเลี้ยงเนี่ยลักษณะนามก็คือเชือก จำไว้นะลูก แต่ถ้าเป็นช้างที่อยู่ในป่า อยู่ในป่าไม่มีคนเลี้ยงนะ อยู่ในป่า ลักษณะนามก็จะเป็นตัว เห็นปะเปลี่ยนนะ ก็จะเป็นตัว อ่า แต่ถ้าอยู่รวมกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าหรือช้างบ้านรวมกันเยอะๆ ก็จะเรียกว่าเป็นโขลงช้าง แต่ถ้าเราจะทำให้เป็นลักษณะนามก็ต้องเป็นช้างสองโขลงเนี้ย ช้างสามโขลง อ่ะสุดท้ายก็จะออกข้อสอบเยอะมาก ช้างที่พระมหากษัตริย์ทรงเลี้ยง หรือว่าเป็นช้างคู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์หรือกษัตริย์แต่ละองค์ ลักษณะนามก็คือเรียกว่าช้างนั่นเอง อย่างครูโยจะยกตัวอย่างว่าอ่าช้างของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนึ่งช้างแบบเนี้ยเป็นต้นนะ นี่คือลักษณะนามที่ ชนิดเดียวกันแต่ เรียกต่างกันอ่ะต่อไปข้อสังเกตสมุหนามกับลักษณะนามเรามาดูตัวอย่างข้อความกันนะลูกอ่ะที่เราไฮไลท์ก็คือสีเหลืองอ่อนๆนะอ่ะนักเรียนสังเกตฉันเห็นฝูงควายหนึ่งฝูงกำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนา ควายก็ buffalo นะจ๊ะไม่ต้องสะดุ้งนะครูโยไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคือสัตว์นั่นเองก็คือควายนักเรียนลองสังเกต มีฝูงทั้งหมดสองสีก็คือ ฝูงสีเขียวกับฝูงสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะอ่ะถ้าเป็นฝูงควายครูโยบอกแล้วไงอยู่ข้างหน้าคือสมุก็คือสมุหนามต่อไปเป็นที่สองก็คือควายหนึ่งฝูงเห็นไหมฝูงอยู่ข้างหลังจำนวนก็เป็นลักษณะนามอ่ะต่อไปเป็นตัวอย่างข้อความที่สองกองมะม่วงกองนี้ฉันซื้อแล้วอ่ะเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงคะครูโยอ่ะครูโยจะบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวเห็นไหมกองมะม่วงครูโยบอกว่านำหน้านำหน้าเป็นอะไรลูกเป็นสมุสมุก็คือสมุหนามแต่ถ้าเป็นนักเรียนอันนี้เป็นมะม่วงกองนี้แสดงลักษณะที่ชัดเจนก็เป็นลักษณะนามนั่นเองสรุป สมุหนามวางหน้านามลักษณะนามวางหลังนามหรือจำนวนนั่นเอง remember ด้วยนะจ๊ะเด็กๆคือจำนะคะลูกเรียนไปต้องจำนะคะภาษาไทยยังไงก็ต้องจำเพราะว่าเป็นหลักภาษาใครบอกไม่จำก็ไม่ได้นะ อ่ะนักเรียนเรามาดูคำนามชนิดที่ห้าหรือเรียกว่าอาการนามครูโยขา อาการนามคืออะไรคะอ่ะแม่จะบอกให้ฟังก็คืออาการนามคือคำนามที่บอกกิริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษซึ่งเป็นคำประสมมักมีคำการหรือ ความนำหน้า อ่านักเรียนจำที่ครูโยบอกได้ไหมถ้าเป็นการมักนำหน้าคำกริยาเช่น การเรียนการออกกำลังกายการวิ่งการอ่านการขับรถการกินการนอนเป็นต้นนะจ๊ะส่วนถ้าเป็นความเขาก็มักนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษเช่นความรักนักเรียนเห็นไหม รักมันเป็นคำกริยาก็ความมานำได้นะจ๊ะ ความรู้ความคิด ความสวยความสะอาดความดีความร้อนความตั้งใจเป็นต้นอ่ะข้อควรสังเกตนะจ๊ะคำว่าการและความถ้าไม่ได้นำหน้าคำกริยา หรือคำวิเศษจะไม่ใช่อาการนามแต่จะเปลี่ยนสภาพไปเป็นคำสามัญนามเช่น การบ้าน การเรือนการไฟฟ้าการประปาการเงินความอาญาเป็นต้นนะจ๊ะอ่ะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอ่ะนักเรียนเรียนไปกันหมดเนี่ย คำนามแล้วแต่เราไม่รู้หน้าที่ของคำนามก็ไม่ได้นะอ่ะนักเรียนหน้าที่ของคำนามก็จะมีทั้งหมดก็คือห้าอย่างด้วยกัน หน้าที่ที่หนึ่งก็คือเป็นประธานของประโยคยกตัวอย่าง เปียกร้องเพลงเห็นไหมเปียกเป็นประธาน ฝนตกเออตำรวจจับผู้ร้ายเห็นไหมอ่ะอันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคครูขาแล้วมีอะไรอีกคะอ่ะจะตอบนะจ๊ะจะบอกจะสอนนะลูกนะสองก็คือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคก็ได้เช่น แมวกินปลานักเรียนเห็นปลาไหมเห็นไหมปลาก็เป็นกรรมไงลูก เน่งปลูกต้นไม้เห็นไหมต้นไม้โดนปลูกก็คือเป็นกรรม พ่อเขียนจดหมายเห็นไหมลูกจดหมายโดนเขียนไงก็คือเป็นกรรมนั่นเองกรรมคือโดนกระทำนะจ๊ะเหมือนครูโยเนี่ยโดนกระทำอุ้ยไม่พูดดีกว่า <laughs> อ่ะต่อไปชนิดที่สามนะจ๊ะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของนามอื่นก็ได้ นักเรียนดูแม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เอ๊ะครูขาเชียงใหม่มันเป็นคำนามแบบวิสามัญนามเจาะจงนี่คะเออถูกต้องแต่นักเรียนรู้ไหมมันก็ขยายสวนสัตว์ไงลูกมันขยายคำว่าสวนสัตว์ให้รู้ว่ามันคือสวนสัตว์เชียงใหม่ก็เป็นวิสามัญนามนั่นเองอ่ะต่อไป ก็จะเป็นนกฝูงนี้กำลังบินกลับรังอันนี้ก็ขยายคำว่านกให้รู้ว่านกเนี่ยมันมาเป็นฝูงนั่นเองอ่ะต่อไปไปต่อไม่รอแล้วนะครูโยสะบัดนะจ๊ะสะบัดต่อก็คือข้อสี่ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยาส่วนเติมเต็มก็คือเพิ่มให้มันชัดเจน เช่นพี่เป็นทหารเรือเห็นไหมแล้วเป็นเป็นไรล่ะก็คือเป็นทหารเรือไงเออต่อไปยาย่าเป็นดาราเป็นไรล่ะก็คือเป็นดาราไงนักเรียน is am are ไงลูกก็คือเป็นฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะสามารถเป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยาได้สุดท้ายท้ายสุด ท้ายสุดในโลกล่าในปัตตภีสี่มหานครนะจ๊ะก็คือ ห้าก็คือทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน เช่นผักบุ้งหยิบปากกาให้แม่หน่อยสิ ป้าครับ ขอซื้อมะเขือสองถุงครับเห็นไหมทำหน้าที่ในสถานะเรียกขานก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้ก็เรียนรู้กันไปในเรื่องของคำนามอ่ะนักเรียนทวนหน่อยคำนามมี อะไรบ้างหนึ่งก็คืออ่าสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปไม่เจาะจงสองวิสามัญนามคือคำนามชี้เฉพาะเจาะจงนะจ๊ะอ่ะสามคือสมุหนามคือคำนามรวมหมวดหมู่สี่คืออาการนามก็คือ คำนามบอกอาการแล้วก็อ๋อไม่ใช่สิเนอะสี่ลักษณะนามก็คืออ่าคำนามที่บอกลักษณะให้มันชัดเจนแล้วก็ห้าก็คืออาการนามก็คือคำนามบอกอาการนั่นเองโดยมีคำว่าการกับความเติมหน้าคำอยู่ข้างหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะจ๊ะแต่ถ้าอยู่หน้าคำนามไม่ใช่อาการนามนะจ๊ะอานักเรียนก่อนจบนะจ๊ะขอฝากข้อคิดจ้าเพราะว่าเป็นครูภาษาไทยรักภาษาไทยมากนะอานักเรียนต้องจำให้ได้ด้วยนะเกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับและวันนี้ครูโยก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ